สิทธิ์รักมาเล่นวันนี้เลย เยี่ย เยี่ย เอ๊ะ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  ไปสั่งผักกะเพรากุ้ง ไปสั่งผักกะเพราเครื่องในกุ้งให้พี่ก่อนเดี๋ยวพี่รับลูกศิษย์เป็นคนแรกเลย เยี่ย เยี่ยเชิญเชิญชาถ้าอีกคนไหนได้คู่กันจะชวนให้คุยนะ เซ่เซ่นะฮะ บอกว่าวันนี้บางคนสงสัยจะเลย ผู้หญิงขี้เหร่เนี่ยทำไมถึงได้มีสามีไวแต่ผู้หญิงหน้าตาใสๆทำไมถึงได้ไร้สามีกันอยู่ เพราะว่าสวยแล้วไม่ present ตัวเองฮะ อ้าวยาวมายาวมา สำหรับวันนี้ก็ ชมเรื่องเสียงกันไป ชมเรื่องราวงานคอนเสิร์ตแพนซาวกันไป ชมเรื่องราวน้องคนนี้กันไปนะฮะ สำหรับสนใจงานคอนเสิร์ตแพนซาวแบบไหนแล้วก็ติดต่อสอบถามหรือว่าหยิบนำบัตรเพื่อโทรศัพท์กลับบ้านได้เลยฮะ เฮ้ย สำหรับวันนี้CoYoTy บางคนนะฮะ ถามว่าขอเบอร์โทรได้ไหมในชั่วโมงนี้CoYoTyบอกมาเหนื่อยแล้วครับกุญแจห้องไวกว่านะฮะ สาวสวย อย่ามาชดพี่ด้วยการหันก้นให้พี่นะ <laughs> โอ้ผู้หญิงอะไรอันนี้ก้นคนเรียกว่าการบังซักผ้าไป25 บาทเลยฮะ หรือว่าจานทมุกรุ่นแถมซึม อ้าวหนักแน่